สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อเอกมหานำ องค์แฝด อีกชุดหนึ่งนะครับ เรียกว่าองค์พุทธซ้อนนะครับ เป็นองค์ดำ องค์ดำกับองค์เผือกนะ องค์นี้ เป็นพิมพ์พุทธซ้อนเหมือนกันนะเพื่อนๆเป็นคู่แฝดเลยนะ เพื่อนๆดู แฝดพี่ก่อนนะนี่เห็นไหมครับ แฝดพี่ก่อนนะครับ นี่เป็นเนื้อ <coughs> ผงใบลานเผาคลุกเคล้าด้วย ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมัง ผงอิทเจผงตรีนิสิงเหนะครับ แล้วก็ ที่เราเห็นเหมือนกับเป็นเสี้ยนไม้ เป็น หิน เป็นบล็อกพิมพ์เก่าที่แตกหักชำรุดนะ เจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็ไม่ทิ้งนะถ้าบล็อกพิมพ์อันไหนแตกหักชำรุดก็เก็บไว้แต่มาในช่วงยุคปลายเนี่ย ท่านให้หลวงตาคำเนี่ยนำออกมาจากห้องเก็บ แล้วก็มาโขลกสับบดให้ละเอียดผสมลงเป็นมวลสารอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆเนี่ยแฝดพี่เราจะเห็นมีตามีจมูกมีปากชัดเจนนะพุทธซ้อน องค์ใหญ่นี่เป็นองค์ สมาธิองค์เล็กนี่เป็นปางมารวิชัยนะเพื่อนๆแล้วก็มีเนื้อผงใบลานเผา ฐานไม้มงคลเผานะไม้มงคลต่างๆนะเพื่อนๆแล้วอยู่บน สามฐาน เรียกว่าไตรลักษณ์นะอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นปริศนาธรรมที่ เจ้าพระคุณสมเด็จท่านบอกพวกเรา นะอนิจจังทุกขังอนัตตานี่อนิจจัง นะ อนิจจัง ทุกอย่างบนโลกใบนี้มันไม่เที่ยง เมื่อมันไม่เที่ยงแล้วมันก็เป็นทุกข์นะ เป็นทุกข์ทุกข์หนักทุกข์เบาทุกข์ของคนไม่เหมือนกันทุกข์ของคนไม่เท่ากัน เมื่อมันไม่เที่ยงแล้วมันก็มาเป็นทุกข์แล้วก็มันเป็นอนัตตาสุดท้ายมันไม่ใช่ตัวตนเราอย่าไปยึดติด อย่าไปหวงแหนอย่าไปยึดมั่นถือมั่นนะท่านเปรียบเช่นนั้น หรือเปรียบเหมือนสมาธิศีลแล้วก็ปัญญาของเรา เมื่อเรามี สมาธินะยึดมั่นติตรองใคร่ครวญในหน้าที่ของตนเอง สมาธินะ เราก็ต้อง มีศีลนะปกติ รักษาศีลของเรารักษาระเบียบรักษาวินัยรักษากฎหมายบ้านเมือง แล้วก็มีปัญญานะ ตริตรองใคร่ครวญในหน้าที่ตัวเองได้รับมอบหมายให้ทำปฏิบัติหน้าที่ของบุตรของธิดาของสามีภรรยาก็นั่นแหละครับ เป็นปริศนาธรรมที่เจ้าคุณสมเด็จท่านบอกพวกเราว่าศีล สมาธิแล้วก็ปัญญา อนิจจังทุกขังอนัตตานะ ท่านเปรียบคิดนั้นอันนี้คือเป็นองค์พี่เป็นเนื้ออย่างเก่ามาแล้วนะ เพื่อนๆดูมวลสารของท่านนะ เนี่ย แม่เหล็กดูดติดนะครับที่เขาลอกเลียนแบบมาก็มีนะ เมื่อเกือบ 6-7 ปีที่แล้วอ่ะที่เขา มาเจ็บมาสะสม พระสมเด็จเนื้อองค์ดำกันเนี่ยสมัยก่อนก็มี ของแท้ทั้งนั้นแหละครับ แต่พอมาระยะหลังเนี่ย 2-3 ปีให้หลังมาเนี่ยต้องระวังนะเพื่อนๆ ของเลียนแบบเนี่ยดูง่ายนะครับ ดูมวลสารดูผิวดูเนื้อดู องค์ประกอบเนี่ยหยิบขึ้นมาส่องเนี่ยรู้เลยเนี่ยนี่คือเลียนแบบพระมหานี่รู้เลยนะจับขึ้นมาเนี่ย มันสัมผัสได้เลยนะ มันเหมือนที่พระมหากล่าวในคลิปแรกอ่ะมันเป็นปัจจตังเฉพาะตัว เหมือนสมาชิกท่านหนึ่งถามพระมหาว่ารู้ได้ไงว่าพระของพระมหาแท้เนี่ยเป็นคำถามที่ง่ายนะแต่ว่าตอบยาก แล้วก็เป็นถามที่ยากแล้วก็ตอบง่ายนะ รู้ได้ไงก็รู้จัก ประสบการณ์องค์ความรู้เหมือนเราจบปริญญาเอกอะเพื่อนๆนะ เรียนยังไงจบปริญญาเอกมันก็ตอบยากนะ แต่มันตอบง่ายสำหรับคนที่เขาเรียนจบมาแล้ว มันต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนตั้งแต่ปริญญาตรีขึ้นมา แล้วก็ปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกที่จบนะ เพื่อนๆเหมือนเรา ทำงาน ทำสำเร็จได้ไง ไม่คิดว่าจะสำเร็จได้อย่างนี้ มันยากแต่เราทำได้ภูมิใจนั่นแหละ เขาจะมาดูผลที่มันเกิดขึ้นแล้ว ที่เขายินดีกันในปัจจุบันเนี่ยโลกธรรมเนี่ย เขามายินดีกันในตอนที่มันสำเร็จแล้วเหมือนนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกอะ มาแสดงความยินดีมอบดอกไม้มอบรางวัลตอนที่เรามีเหรียญทองโอลิมปิกที่คอ แต่ไม่มีใครไปดูว่าช่วงที่เขาฝึกอะโอ้โห เลือดตาแทบกระเด็นกว่าที่จะมาได้เหรียญทองโอลิมปิก เห็นไหมเพื่อนๆเช่นเดียวกันนะคำถามนี้ ดังนั้นนี่ การที่จะศึกษาพระสมเด็จให้รู้จริงเนี่ย พระยามาให้เกียรติกับทุกคน ท่านมีพระเกจิอาจารย์หรือเครื่องรางของขลังอะไรก็ตามที่คอวัตถุมงคลเนี่ย พระยามาให้เกียรตินะให้เกียรติท่าน แสดงว่าท่านรู้ท่านเห็นท่านสัมผัสกับสิ่งที่ท่านมีที่ตัวท่านตอนนี้ ให้คนอื่นมาดูมาพูดมาบอกมันก็ไม่ใช่ แล้วก็อย่าไปเชื่อนะเพื่อนๆเอาตามนี้นะครับ อย่างองค์นี้นะแฝดพี่มาดูแฝดน้องกันนะครับนี่ เนี่ยแฝดน้องเช่นเดียวกันนะครับแฝดน้องเนี่ย สามฐานนี่เห็นไหมครับ สามฐาน ศีล สมาธิปัญญา นี่อนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่บนสามฐานนี้นะ เพื่อนๆเรามาดูฐานนี้ไหมครับ ฐานแรกเป็นแบบนี้นะองค์น้องแฝดน้องมาดูแฝดพี่ เนี่ย ลักษณะ เพื่อนๆดู รูปทรง นะองค์พี่เขาเนี่ยองค์ดำ พุทธคุณเนี่ยแคล้วคลาดรอดปลอดภัยมหาอุดนะเพื่อนๆองค์ดำเนี่ย มาดูองค์เผือกนะองค์น้องเห็นไหมเพื่อนๆไม่แตกต่างกันเลยนะครับเนี่ยดูขาตรง ยุคเว้าแหว่งตรงนี้นะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับ ฐานสิงขาสิงท่านเห็นไหมครับ ดูองค์พี่นะครับนี่เป็นไงครับนี่ ดูองค์น้องนะครับ เห็นไหมครับนี่ แต่ว่าที่แตกต่างกันก็คือมวลสารนะเพื่อนๆมวลสารเนี่ย องค์น้องนี่ก็ มีตาสองข้างมีจมูกมีปากเลือนลางนะ เห็นไหมครับนี่คือเม็ดเหล็กไหลไฟดำนะครับ มาดูองค์น้อง ถ้าเราดูนะเพื่อนๆเราดูซอกแขนเป็นไงครับนี่ ซอกแขนท่านจะไม่เรียบตึงนะครับ แต่ว่าองค์น้องนี่ผ่านการใช้มานะ พ่อใหญ่มหาพูดทีไรนี่ขนลุกเลยนะเพื่อนๆตอนนี้ก็จับองค์นี้ก็ขนลุกกำลังพูดอยู่เนี่ย ขนลุกขนพองเลยนะเพื่อนๆเราเห็นด้านใน ด้านในเนื้อด้านในเนี่ยยุบเย้าเว้าแหว่งลงไปด้านในเลยนะครับ มาดูองค์พี่เห็นไหมครับนี่ เราดูเนื้อนะครับมีสมาชิกท่านหนึ่งนะคงจะเป็นสุภาพสตรีนะครับเพราะว่าลงท้ายด้วยคำว่าค่ะด้วยนะ ท่านถามมานานแล้วนะหลายอาทิตย์แล้วแต่ว่าพ่อใหญ่มหามักจะนึกถึงคำถามของท่านแล้วก็คำพูดของท่านในคอมเมนต์นะ คืออยากจะ บอกว่าเนื้อพระสมเด็จไม่จำเป็นจะต้อง ยุบย่นหดแตกปิแยกล้าวลานทุกองค์นะเพื่อนๆสมาชิกที่เป็นสุภาพสตรีท่านนี้ท่านคงมีพระสมเด็จ คือท่านบอกว่าคงจะเป็นพ่อให้นะคือพ่อให้ท่านมาแต่ว่าพ่อเนี่ยคงได้มากับผู้ใหญ่คือเท่าที่ท่านทราบท่านบอกว่าท่านมาหลายปีแล้ว พ่อให้กับตัวท่านเลยแล้ว เนื้อพระที่พ่อให้มาเนื้ออย่างนี้เลยตึงตึง นะปริออกแยกออกแตกออกเป็นบางส่วนแล้วตึงด้านในนี่ตึง อย่างเงี้ยแล้วท่านก็มาดูคลิปของพ่อใหญ่มหาเนี่ย มันมีแต่ยุบย่นย่อแยกปิแตกล้าวลานไม่เหมือนของท่านมีแล้วท่านบอกว่า แต่ถ้าไม่มีรอยดังที่พ่อใหญ่มหาบอก ก็ไม่จริงและสีท่านพูดอย่างนั้น แต่ว่า ท่านเชื่อว่าของท่านนี่ท่านได้มากับพ่อพ่อแล้วก็คงได้มากับปู่ผู้ใหญ่ที่ให้มา อยู่กับท่านก็มาหลายสิบปีท่านพูดอย่างนั้น นั่นแหละพ่อใหญ่มหารู้เลยนะ รู้เลยรู้ทันทีว่าที่ท่านพูดมานี่ถูกแล้ว ดังนั้นนี่ก็คือบอกให้ท่านเก็บรักษาไว้ให้ดีนะ เพราะเนื้อพระด้านในเนี่ย บางองค์ก็ไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆท่านยังมีคำพูดที่พ่อใหญ่มหามักจะ อ้างอิงเสมอว่าพระสมเด็จบางองค์นะ เหมือนกับเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อวาน เพื่อนๆลองจินตนาการดูว่าพระที่สร้างเมื่อวานนี้มันจะใหม่ขนาดไหน มันจะใหม่ขนาดไหน นะทั้งที่พระองค์นะที่บอกว่าใหม่ ขนาดไหนเนี่ยเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อวานเนี่ย องค์นั้นน่ะสร้างมาเมื่อเกือบ200 ปีที่แล้วนะ ถ้าเป็นยุคปลายก็150 ปียุคกลาง170 ปียุคต้น200 ปี นะ และทำไมเนื้อท่านใหม่ฉ่ำนุ่มนวลตานั่นแหละ มันเป็นเอกลักษณ์พิเศษของสมเด็จวัดระฆัง มวลสารความเก่า นะองค์ประกอบต่างๆเนี่ยจึงทำให้พระบางองค์ดูเหมือนใหม่นะ พระมหาก็ให้ข้อคิดแล้วก็ให้คำ พูดที่เป็นหลักฐานอ้างอิงได้ว่าพระบางองค์เนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องดูแบบโอ้โหแบบแตกปี อันนั้นน่ะ ไปอบไปทอดไปแช่ไปเวฟมา ไปตากมาก็มีนะอย่างองค์นี้เห็นไหมเพื่อนๆนี่ ดูด้านในดูผิวท่านแบบ ดูตึงนะ ดูตึงอย่างนี้แต่ถ้า ส่องไปด้านในจริงๆผิวท่านไม่ตึงนะ อย่างเงี้ยเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูให้ดูแบบ ละเอียด ใกล้อีกนิดหนึ่งนะเพื่อนๆอย่างเงี้ยเนี่ยบางอย่างองค์เนี้ย องค์นี้ก็ถือว่า ปีแยกนะเพื่อนๆปีแยกแตกนะเล้าลานนะเพื่อนๆนี่ ดูซุ้มระฆังด้านในเห็นไหมเพื่อนๆนี่ องค์น้องเนี่ยแสดงว่าองค์น้ององค์เผือกเนี่ย ผ่านการใช้มาพอสมควรตากแดดตากฝน นั่นแหละครับ นะ แล้วดูด้านหลังนะ ดูด้านหลัง ดูด้านหลังนะครับ เนี่ยดูด้านหลังองค์น้องเนี่ย เห็นรูปลายเข็มไหมครับเนี่ยเรียกว่าบ่อน้ำตา คำพูดโบราณแบบต้นๆนะท่านเรียกว่าบ่อน้ำตานะ เนี่ย ปลายเข็มจิกปลายเข็มจิ้มลงไปเห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้นะครับนี่คือด้านหลังองค์เผือกองค์คู่น้องนะ องค์พุทธซ้อนเหมือนกันเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ นี่แต่พอมาดูด้านหลังองค์แฝดพี่นะนี่ เรียกว่า หลัง ราชลัญจกร ในยุคปลายรัชกาลที่4ช่วงที่รัชกาลที่4ท่านจะสวรรคตนะทำขึ้นมานะถ้าใครมีสมเด็จวัดระฆัง มีหลายพิมพ์นะที่มี หลัง เรียกว่า ราชลัญจกรหรือว่าตาประทับส่วนพระองค์ของ รัชกาลรัชกาลที่4ในยุคแรกๆนะเพื่อนๆนะ เราจะทราบดีพระในยุคนั้นนะ อย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้ดูด้านหลัง ดูด้านหลัง เราลองดูใกล้ๆกันก่อนนะครับนี่ ให้เพื่อนๆได้เห็นว่า ไม่จำเป็นจะต้องปริแยกแตกร้าวรานอย่างนี้เสมอไปด้านหลังพระสมเด็จนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ งดงามไหมครับ องค์นี้นะครับนี่ ที่พระมหาบอกว่าเหมือนกับ เปลือกไม้ใยไม้ติดนี่แหละครับเนี่ยเห็นไหมครับ เหมือนกับเป็นเปลือกไม้ใยไม้บางชนิดติดอยู่ เราเห็นขาวๆเนี่ยคือแคลไซต์อนาคอไนต์นะ นี่คือเม็ดพระธาตุ แล้วก็เนี่ยเม็ดพระธาตุนะเพื่อนๆแล้วก็มาเม็ดดำ เนี่ย แคลไซต์อนาคอไนต์ขึ้นเป็นทางเป็นเส้นเลยนะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ เดี๋ยวมาดู องค์ดำแฝดพี่นะอย่างนี้นะครับถ้าเราดูเนื้อจริงๆคำถามที่ พี่สมาชิกท่านนี้ถามมานะเพื่อนๆนี่ เนี่ยดูด้านหลังนี่ไม่ ดูเหมือน เนื้อจะตึงนะแต่ว่าเวลาส่องสัมผัสใกล้ๆนี่เนื้อไม่ตึงนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย แล้วเขาไม่อยู่ในโทนสีเดียวกันด้วยนะเห็นไหมครับ แตกออกอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือด้านหลังนะ เป็นหลังตราประทับ สัญลักษณ์ราชกรของ รัชกาลเก้ารัชกาลที่4เข้าสู่ยุคปลายรัชกาลที่5นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือด้านหน้าเนี่ยที่พระมหาบอกว่าดูเหมือนตึงแต่ไม่ตึงนะเพื่อนๆนี่ เสียดายกล้องขยายพระมหานี้ ไม่ถึงหมื่นนะกล้องนี้นะกล้องแบบพอส่องได้ ถ้าสมาชิก พี่ท่านนี้ฟังอยู่ก็ลองเอาพระที่ท่านมีเนี่ยไปให้ครูบาอาจารย์ มีแอดมินหลายช่องนะที่เขามีกล้องขยายกำลังสูงดีๆนะไม่กี่บาทหรอกครับเอาพระไปให้ท่านตรวจได้นะ กล้องท่านนี่ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็มีกล้องสมาชิกครูบาอาจารย์แอดมินบางช่องนะ เอาไปตรวจได้นะเนี่ยเห็นไหมครับ เนื้อนี่ไม่ ดู กล้อง 10x เนี่ยเหมือนเนื้อ เรียบตึงนะแต่พอกล้องขยายของพระมหาเนี่ย โอ้โหเนี่ย ไม่ตึงเลยนะแต่ถ้าไปกล้องแบบราคาแพงๆเนี่ยคงน่าดูพอสมควรนะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมครับ อย่างนี้นะครับ นี่คือพุทธซ้อนนะพุทธซ้อนองค์แฝดพี่องค์ดำนะเพื่อนๆนี่ เนี่ยดูมวลสารสิครับ เนี่ย แม่เหล็กดูดติดนะครับเรามาดูด้านข้าง ที่พ่อเยมหาบอกว่ามีเศษไม้มีใบไม้เหมือนลักษณะเป็นเศษไม้นะติดอยู่ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ นี่แหละครับที่บอกว่าเหมือนกับใบไม้เศษไม้ติดอยู่ด้านในนะเพื่อนๆเนี่ย นะครับ งดงามนะครับนี่คือด้านข้างนะ นี่คือด้านข้าง เรามาดูด้านข้างอีกคู่ฟี่นะครับ แฝดพี่แฝดน้องนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ ไม่แตกต่างกันเลยนะครับนี่องค์ดำแฝดพี่นะ นี่องค์เผือกหรือว่าองค์ขาวนะครับเนี่ย แฝดน้องเป็นไงเพื่อนๆแต่ว่าแฝดน้องเนี่ยผ่านการใช้นะ แต่ว่าแฝดพี่เนี่ยไม่ได้ผ่านการใช้ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับ สมเด็จวัดระฆัง องค์ พุทธซ้อนนะ นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ นะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ